อ่า
ผมเพชรดำโรงเรียนร่มไทรวิทยายิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่
ขึ้นมาซ้อมอยู่สสาชีพ1 อาทิตย์ครับ
อ๋อมาที่สค่ายสอนตลาดชีพ
ครับผม
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีไผ่เงินแล้วก็สุซับกับเมืองลบครับ
อ๋อก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
18 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
174ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
60ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็แบบ ฝีมือแบบเดินไปครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับเพชรเรืองฤทธิ์
ครับผม
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับผม
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ก็แบบ ศึกษาบ้างครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็เป็นมวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็แบบเดินแบบ ถ้าฝีมือสู้ไม่ได้ก็ มีเข่ามาสู้
อ๋อก็คือเตรียมมาแล้วว่ากันเถอะเปิดโควิดมานี่เราต่อยไปกี่ไฟต์แล้วครับ
ครับผม ไฟต์หนึ่งครับ
ไฟต์หนึ่งวันนั้นต่อยที่
แต่อยู่ลุมพินีโกโก้สปอร์ตนะครับ
ลุมพินี วันนั้นเจอกับ
เซฟต่อคงอิงครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะนอกยกหนึ่งครับ
ชนะเราก็ไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
124ครับ
124
เอ๊ะวันนั้น123ครับ
วันนั้น123วันนี้ เราต่อย126เขาต่อให้เรา2 ปอนด์ด้วยใช่ไหม
125ครับ
125เหรอ
ครับ แต่ผมมา123ครับ
อ๋อมาขาด
มันมาขาด
แต่ไม่เป็นไร
ครับผม
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็80แล้วครับ
80% เนาะอาการสมบูรณ์
สมบูรณ์ครับ
ไม่มีอาการบาดเจ็บ
ครับผม
พร้อมเลย
พร้อมครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดได้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ประมาณ50-60ครับ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เต็มที่ครับ
ครับขอบคุณมากน้องชายครับผม